ก็ไปด้วยกัน เชื้อสาย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ไม่มีขีดขาด
ขอเสียงพี่น้องมวลมหาประชาชนหน่อยค่ะ เมื่อกี้เห็นมีมวลมหาประชาเด็กด้วยอยู่แถวๆนี้นะคะ ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้มีจดหมายเยอะเลยค่ะ เริ่มจากฉบับแรกเลยดีไหมคะ สวัสดีค่ะลุงกำนัน หนูกับเพื่อนเรียนอยู่ชั้นม.2 วาดรูปมาให้ลุงกำนันเพื่อเป็นกำลังใจในการต่อสู้กับคนชั่ว หนูอยากให้ลุงกำนันขายรูปเพื่อสมทบทุนเพื่อเป็นการต่อสู้ในครั้งนี้ค่ะ หนูใส่กรอบมา2ภาพเอาไว้ให้ลุงกำนันขายค่ะ นี่ค่ะ2ภาพนี้เลย สวยงามมาก น่าจะเป็นดินสอสีนะคะ นี่มีรูปชาวนาและนี่น่าอีกอันนึงน่าจะเป็นพี่น้องมวลมหาประชาชน และถ้าเกิดใครสนใจยังไงติดต่อมาที่กองหน่วยการหลังเวทีได้นะคะ อ๋อแล้วก็หนูขอสมทบทุนให้ลุงกำนันอีก 2,000 บาทค่ะ ถ้าลุงกำนันต้องการรูปเพิ่ม หนูจะวาดมาให้ลุงกำนันอีก บอกหนูได้เลย ขอให้เราได้ชัยชนะเร็วๆนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องออมกับน้องภูกันค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีครับ ลุงกำนัน ผมชื่อน้องขุนเขา เรียนอยู่ที่โรงเรียนเซนต์โจเซฟกรุงเทพป.1 ครับ ลุงกำนันสู้ๆ ผมเป็นกำลังใจให้ลุงกำนัน ฝากบอกนางดอกไม้ออกไปซะ ฝากเงิน300 บาท เงินนี้เป็นเงินที่ญาติญาติให้ผมในวันเกิดครับ ขอให้ลุงกำนันประกาศ ผมจะรอดูทีวีที่บ้าน ขอบคุณครับ พ่อแม่ผมเป็นคนเชียงใหม่ ผมขอกู้ชาติด้วยครับ แล้วก็วาดรูปลุงกำนันมาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยน้องขุนเขา วันนี้เป็นพี่ตั้นอ่านให้แทน นี่ค่ะ วาดรูปมาให้รูปหนึ่ง ขอให้ลุงกำนันสุเทพชนะคุณดอกไม้นะคะ สู้เข้าไปอย่าได้ถอย เด็กหญิงวิไลวันเงินสุขชั้นป .3/4 จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ โรงเรียนธิดาแม่พระนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สู้ๆค่ะลุงกำนันสุเทพ ลุงกำนันสุเทพสู้ๆยิ่งลักษณ์ออกไปขอร่วมหุ้นกับลุงกำนัน100 บาทค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เด็กสุราษฎร์ นี่ก็มีค่ะ วาดรูปมาอีกเป็นน่าจะเป็นเหมือนคุณตากำนันนะคะ สู้เข้าไปอย่าได้ถอย เด็กหญิง ธัญการสวัสดีป.3 ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีครับลุงกำนันสุเทพ สวัสดีค่ะลุงกำนันสุเทพหนูชื่อน้อยหนาณภัสสร คุณพ่อของหนูมาร่วมกิจกรรมและมาบริจาคเงินทุกๆเดือนเลยค่ะ หนูดูลุงกำนันทางช่อง Blue Sky Channel ทุกวัน พ่อแม่สอนหนูว่าคนไม่ดีเป็นเหมือนจระเข้ขวางคลองงั้นลุงกำนันกำจัดจระเข้ออกจากคลองเลยค่ะเอาระบอบทักษิณออกไปจากประเทศให้ได้นะคะ สู้ๆค่ะหนูกับครอบครัวจะเป็นกำลังใจให้ค่ะหนูวาดรูปลุงกำนันสุเทพมาด้วยค่ะลุงกำนันสู้ๆจากน้อยหนาและครอบครัวค่ะขอบคุณนะคะน้องน้อยหนา รักลุงกำนันนะคะ หนูขอให้ลุงกำนันสู้ๆและให้ชนะจากพวกเสื้อแดงนะคะและให้ลุงกำนันรับเงินด้วยนะคะหนูรักแผ่นดินจากจังหวัดระยองค่ะ แล้ววาดรูปมาให้หนูรักลุงกำนันนะคะ เด็กหญิงวทานิยาชุมแสงพันธ์อายุ7 ปีขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะลุงกำนันสุเทพ หนูชื่อเด็กหญิงนาตาลีฮันเตอร์ค่ะ หนูจะเป็นกำลังใจให้ค่ะหนูขอบคุณลุงกำนันมากนะคะที่ลุงกำนันยอมสู้เพื่อชาตินะคะหนูจะไม่มีวันลืมน้ำใจของลุงกำนัน มากนะคะแล้วหนูก็เชื่อว่าในหลวงเป็นคนดีค่ะลุงกำนันสู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะน้องนาตาลี หนูขอโทษที่หนูให้ได้แค่100 บาทค่ะไม่เป็นไรค่ะ เขียนถึงลุงกำนัน ช่วยอ่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะลุงกำนันหนูชื่อเด็กหญิงจีราพรพุทธทองชื่อเล่นน้องแอมน้องของหนูชื่อว่าน้องครีมหนูอายุ10 ขวบแล้วค่ะ เรียนอยู่โรงเรียนบ้านประตูพลิก เป็นลูกศิษย์ของคุณครูพรณีค่ะ หนูนั่งดูลุงกำนันทุกคืนเลยค่ะ โดยเฉพาะจะนั่งดูกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะและหนูขอให้ลุงกำนันไปบอกนางดอกไม้ด้วยค่ะว่าอย่านั่งแห้งบนเก้าอี้เลยให้คนอื่นที่ไม่โกงประเทศไทยมานั่งดีกว่าและสุดท้ายนี้ขอให้ลุงกำนันรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะหนูขอร่วมหุ้นกับลุงกำนัน100 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องจิราพร อันนี้ทำเป็นการ์ดมาเลยค่ะ ข้างหน้าก็เขียนว่าเรารักในหลวง เรารักประเทศไทย เรียนลุงกำนัน สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องปุณและน้องสาวชื่อน้องปัน อยู่โรงเรียนอำนวยศิลป์ จากการที่หนูได้รับรู้ข่าวสารจากสื่อต่างๆ เช่น หนังสือพิมพ์และโทรทัศน์ หนูจึงรู้ว่าประเทศไทยของเราถดถอยลงเรื่อยๆ อีกทั้งมีผู้คนที่คอร์รัปชันเพิ่มมากขึ้น เพราะมีแบบอย่างและผู้นำประเทศที่ไม่ดีอย่างรัฐบาลชุดนี้ หนูจึงอยากให้คนไทยทุกคนเป็นคนดีมีความสามัคคีกัน และอยากให้เศรษฐกิจดีขึ้นค่ะ หนูขอเป็นกำลังใจให้มวลมหาประชาชนและลุงกำนันร่วมกันปฏิรูปประเทศไทยให้ดีขึ้นนะคะ หนูน้องและคุณยายขอบริจาคเงินจำนวน 1,600 บาทค่ะ เพื่อปฏิรูปประเทศไทยกับมวลมหาประชาชนและลุงกำนันด้วยค่ะ และนี่ค่ะวาดรูปบอกว่าน้องหนูอายุ 7 ปีช่วยวาดรูปและระบายสีมาด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ น้องปุณกับน้องปัน เรียนลุงกำนันสุเทพที่เคารพ หนูชื่อเด็กหญิงธนพรน้องจอยอายุ 10 ปี หนูได้มาร่วมชุมนุมหลายครั้งแล้วค่ะ หนูขอให้ลุงกำนันสู้ให้ชนะนะคะ หนูดูบลูสกายทุกวันค่ะ หนูสงสารชาวนาจังเลยค่ะ แม่สอนว่าคนดีคนเก่ง ถ้าทำผิดต้องยอมรับผิด แม่ของหนูเล่าให้ฟังว่า นายกที่ประเทศญี่ปุ่น มีคนประท้วง 200 ถึง 300 คน นายกรีบขอโทษและลาออกทันที ไม่รอเป็นล้าน แต่นายกยิ่งลักษณ์ไม่เป็นนายกที่ดีเลยค่ะ น่าจะให้คนอื่นมาเป็นนายก หนูจึงขอเอาเงินเก็บของหนู ให้ลุงกำนัน 2,000 บาท ช่วยให้ชนะนะคะ ลุงกำนันขอบพระคุณมากค่ะ รักลุงกำนันและนักรบทุกๆคนค่ะ ขอบคุณค่ะน้องจอย ถึงคุณตากำนันสุเทพ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกฤษณะ พัฒสังวานน้องเลิฟ โรงเรียนบ้านน้ำราด ตำบลบ้านทำเนียบ จังหวัดสุราษฎร์ธานี คุณตาครับ ผมอยากไปช่วยคุณตากำนันสุเทพ แต่ผมยังเด็กต้องเรียนหนังสือ หาความรู้ โตขึ้นผมจะดูแลประเทศนี้แทนตากำนันสุเทพและดูแลประชาชนทั้งประเทศครับ ผมได้เก็บเงินค่าขนม200 บาท และผมขอให้ คุณดอกไม้ออกจากประเทศไทยได้แล้วประเทศจะได้สงบสุข ผมจะคอยดูกับแม่ที่บ้านช่องบลูสกายสู้ไม่ถอยตากำนันสู้ๆครับ ขอบคุณมากค่ะน้องเลิฟ จากสุราษฎร์ธานีนะคะ สวัสดีค่ะลุงกำนัน หนูเป็นตัวแทนของโรงเรียนศรีริกัน อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรี คุณครูให้พวกเราทุกคนช่วยกันสละค่าขนม เพื่อช่วยเหลือลุงกำนันครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ คุณย่าขอร่วมด้วย 1,000 บาท คุณย่าใจดีมาก รวมเป็นเงินทั้งหมด 2,500 บาท แม้ว่าจะเป็นเงินจำนวนน้อย แต่กำลังใจของพวกหนูล้นเหลือค่ะ พวกเราอยากบอกว่ารักลุงกำนันสุดหัวใจค่ะ ขอให้ลุงกำนันชนะเร็วๆ จากเด็กน้อยโรงเรียน วัดคีรีกันนะคะขอบคุณมากค่ะ